คืนนั้นหลังจากที่ศาสตราจารย์ฮูกได้เปิดเผยความจริง เหล่าสัตว์ทั้งหลายก็ยังคงนั่งล้อมวงกันอยู่ใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาในป่า บรรยากาศเต็มไปด้วยความเข้าใจและสายสัมพันธ์ที่ดีงามยิ่งขึ้นกว่าเดิม ป่าวังหันไปมองหน้าเพื่อนๆ ด้วยรอยยิ้ม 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 คืนนั้นหลังจากที่ศาสตราจารย์ฮูกได้เปิดเผยความจริง เหล่าสัตว์ทั้งหลายก็ยังคงนั่งล้อมวงกันอยู่ใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาในป่า บรรยากาศเต็มไปด้วยความ